สวัสดีครับ นี่ผมสั่งของมาจาก Lazada นะครับ เป็น สาย USB นะครับ ก็คือ มี 3 หัวนะครับ เป็น USB 1 หัว แล้วก็เป็น Micro USB ตัวผู้ฝั่งหนึ่งแล้วก็ตัวเมียฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ แท่นชาร์จในการชาร์จด้วย แล้วก็เป็น USB ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ เราจะมา unbox กันนะฮะ ดูกันเลยครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ 2 ชั้น ตรงปกนะครับ ใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงเราไปดูอีกทีนะฮะ อันนี้เป็น micro USB แกะเลยลองดูเลยนะครับ ผมมี interface นะครับ interface Focusrite นะครับผม Focusrite แต่ผมต้องการ อันนี้นะครับ Focusrite เป็นหัวเป็นท้าย C ออกมาเป็น USB นะครับ เพราะตอนนี้ผมแปลงมาเป็น ตัวนี้อยู่นะครับ คราวนี้ ผมก็จะเอาอันนี้เสียบเข้าช่องนี้นะครับ เป็นตัวเมียนะครับ อันนี้ออกก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ จะได้ไหมฮะ ได้นะครับ แล้วผมก็จะชาร์จ ใช้แท่นชาร์จนะครับ ใช้แท่นชาร์จเสียบด้วยนะครับ เสียบเข้านี่นะครับ ไฟเข้า โอเคใช้ได้นะครับ ไฟเข้าแล้วแล้วก็มาต่อเป็น นี่ครับเครื่องนี้นะครับจะต่อเป็น OTG นะครับ ปึ๊บ เราไปเปิด OTG นะครับ ปึ๊บ กด OTG แล้วแต่ ยังไงครับคราวนี้ ไฟไม่ขึ้น ก็ แสดงว่าไม่รองรับนะครับ อันนี้นะครับ ต้องลองอีกทีนะฮะ ชาร์จเข้า ชาร์จเข้าเป็นไมโคร USB ไฟขึ้นนะครับแต่ว่าการทำงานมันไม่สมบูรณ์ก็ ไม่น่าจะได้นะครับเดี๋ยวลองเปิด OTG นะครับ ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้วล่ะนะ ก็คือเครื่องไม่รับข้อมูลนะครับเป็นแค่ขึ้นแค่ชาร์จเท่านั้น ผมไม่รู้จะพูดยังไง เดี๋ยวลองไปโหมด นักพัฒนานะครับผม